สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับและในคลิปนี้แล้วก็มีอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะไปหาแร่เหล็กกันตอนนี้ผมมีแร่เหล็กในตัว 18 ก้อนนะแล้วก็เอามา craft เป็นอุปกรณ์พวกนี้แหละนิดหน่อยเนี่ย ก็คือ craft ผิดนั่นแหละเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอทิ้งของไปก่อนของที่ไม่ได้ใช้ คลิปนี้ก็จะมาทำชุดเกราะแล้วก็ทำอุปกรณ์หุย ซอมบี้ว่ะ โอเคเดี๋ยวทิ้งดาบไปก่อนอันนี้ stone ทิ้งไปเป็นดาบหินนั่นเอง แล้วซอมบี้มันมาได้ไงครับเนี่ยตรงนี้ โอ้ไม่ปลอดภัยเอาซะเลยหลายตัวซะด้วยงั้นก็แสดงว่าตรงนี้ต้องมี spawn ใช่ไหมครับผมว่าใช่แน่ๆเลย spawn แน่นอน ต้องลองเช็คด้วย เฮ้ยมีซอมบี้ villager ด้วยนี่ ซอมบี้ villager ถ้ามียานี้สามารถใช้รักษาได้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามี spawn หรือเปล่า มาเลยมาเลย อุ้ยเสียงซอมบี้ว่ะไม่กล้าเข้าไปเลยเอาละครับเดี๋ยวเราไปเริ่มหาแร่กันดีกว่าตอนนี้ต้องหาของเพิ่มเติมมีถ่านอีกปะเนี่ยเผื่อถ่านไม่พอนี่ไงเนื้ออยู่นี่นี่เองเอาละครับได้เวลาหาแร่กันตอนนี้ผมก็ได้เตรียมของไว้นะนี่เลยเนื้อก็จะเป็นเนื้อที่ผมได้ฟาร์มมานอกรอบแล้วก็ไม้ จากที่ผมจบคลิปไปเมื่อคลิปที่แล้วนั่นแหละ เดี๋ยวต้องขุดลงไปด้านล่างเหมือนเดิมตรงนี้ผมสำรวจไปแค่นิดเดียว เดี๋ยวต้องลงไปด้านล่างอีกเผื่ออาจจะเจอเพชรก็ได้ถ้าเจอเพชรไปหลายที่ยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะท็อตอยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนนี้ท็อตมีแค่29ชิ้น ไม่พอเลยนะครับเนี่ยสงสัยต้องได้ craft เพิ่ม เป้าหมายของผมในคลิปนี้นั่นก็คือการหาเหล็กมาทำชุดเกราะนั่นเองแล้วก็ถ่านด้วยถ่านก็จำเป็น โอเคขุดมาครับตอนนี้ แร่ก็ต้องขุดถ่านก็ต้องขุด โอ้ เสียงอะไรในถ้ำนะครับเนี่ยค่อนข้างที่จะดูน่ากลัวนะครับแล้วมันมีตรงไหนเพิ่มอีกหรือเปล่า ผมว่าเหล็กน่าจะหาไม่ยากนะถ้ามันเป็นถ้ำแบบนี้สามารถเดินหาได้เรื่อยๆเลยแต่ก็ต้องระวัง monster หน่อย ต้องขุดถ่านมาด้วยนะถ่านก็จำเป็นเผื่อจะได้ craft torch ต่อถ้าทอสตัวนี้หมด น่าจะพอใช้นะ27ชิ้นเนี่ย ผมว่าก็น่าจะได้อยู่แหละ ไม่รู้อะต้องรอดู ตรงนี้ผมลงมาแค่สุดตรงนี้นะ ต้องดูด้านล่างด้วยเผื่อจะมี dungeon ใหม่อุ้ยเจอเพชรว่ะทุกคน เอาแล้วเอาแล้ว เจอเพชรว่ะ เดี๋ยวต้องลงไปดูด้านล่างก่อนถ้าโชคดีพออาจจะเจอ dungeon ก็ได้นะอ่ะที่ผมเรียกไป dungeon เมื่อคลิปที่แล้วก็เรียกถูกนะครับ เรียก dungeon จริงด้วยโอ้โหแต่ทางลงทำไมโอ้ Enderman ผมว่าผมต้อง craft ถังน้ำนะครับ แล้วก็เทน้ำให้มันลงไปตรงนี้เนี่ยหรือไม่ก็ลงฝั่งนู้นก็ได้แต่มันดูไกลเกิน มาเดี๋ยวต้องขุดแร่ก่อนแร่เหล็ก ผมว่าน่าจะมีเพชรประมาณสัก3ก้อนน่าจะ3ก้อนนี่พอเลยนะพอสำหรับในการ craft pickaxe เลยแล้วก็เอา pickaxe ที่ผม craft เนี่ยไปต่อยอดขุดแร่ ขุดเหมืองอะไรไว้ง่าย ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะครับเนี่ย เจอเพชรแล้วก็ลีลากันเลยทีเดียว ขุดถ่านแบบชิวๆ โอเค ต้องหาทางลงก่อน เมื่อรู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นทางลงด้วยนะครับ อาจจะเป็นถ้ำเดียวกันที่ผมเห็นก็ได้นะ อุ้ย ไม่ได้มีแค่3ก้อนนะครับ ตอนนี้เจอด้านล่างด้วย ตอนนี้ความลึกอยู่ที่ 19 บล็อก ทำยังไงก็ได้ก็ขอให้ลงไปได้ก่อนนะ ตอนนี้ยังลงไปไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าลงไปจะรอดไหมเนี่ย สิ่งที่ผมต้องหาตอนนี้นั่นคือถังน้ำนะครับ ถังน้ำมันไม่ยากแต่น้ำมันดิ จะไปหาที่ไหน ถ้าหาต้องขึ้นไปด้านบน เสียเวลาอีก โอเค เดี๋ยวต้องหาทางลงดีๆก่อน เผื่อมันอาจจะมีทางลงก็เป็นไปได้ โอ้โห โอเคครับทุกคน เดี๋ยวออกไปด้านนอกดีกว่า ไปคราฟถังน้ำมันก่อนเลย มันต้องวางแผนครับ อันนี้ต้องปลอดภัยให้มากที่สุด อันนี้ต้องวางแผนกันก่อนเลยนะครับ ถ้าผมร่วงก็คือของตกเลย ไม่อยากของหาย ปกติแล้วผมจะชอบปรับไม่ให้ของมาตกนะ แต่นี่คือไม่ปรับ โอ้ย ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนแล้วว่ะ เดี๋ยวคราฟถังน้ำมันก่อนเลย 1อันพอ ไม่ต้องคราฟเยอะ โอเค เรียบร้อยได้ถังน้ำมา1 แล้วด้านบนจะมี monster ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องขึ้นไปดู เตรียมดาบไว้รอเลย ว่าไงซอมบี้ creeper พร้อมบวกครับตอนนี้ โอ้ ซอมบี้ มาเลย อุ้ยอุ้ย ลืม ผมลืมว่าในการใช้โล่มันต้องกดย่องนี่ ผมไปกดคลิกขวาเฉยเลย อันนี้ผมก็ได้ไปหามานอกรอบนะครับเนี่ย sugar cane ค่อนข้างที่จะหายากนะครับแถวบริเวณนี้ ตอนนี้มันโตได้แค่3ต้นอะ ขุดมาก่อน มันโตไม่เต็มที่ซะด้วย ได้แค่3อันนี้ต้องขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ รวมๆแล้วก็ไม่ถึง10ต้นหรอกเนี่ย มาเดี๋ยวลงถ้ำกันต่อ ได้น้ำมาแล้ว pickaxe อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค pickaxe อยู่นี่ ผมต้องไปต่อกรกับพวกซอมบี้ด้านล่างอีก โอ้โห โคตรสุดอ่ะ ชุดเกราะก็ไม่มี มีแค่รองเท้า ตามจริงรองเท้านี่ก็ทิ้งไปได้เลยนะครับ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมาก ทิ้งไปเลย ไม่ได้ช่วยกันอะไรรองเท้าเนี่ย มันจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเราไปอยู่ที่มันมีหิมะนะ หิมะมันจะดูดเองกันหิมะดูดนั่นแหละ เอาละต้องทิ้งของไปก่อน ของที่ไม่ได้ใช้ ดอกธนูทิ้งไป อันนี้ทำเป็นโมนเบล เอาไว้ทำเป็นฟาร์มมันเอง เนื้อซอมบี้ทิ้ง อันนี้ก็ทิ้ง โอเคประมาณนี้ มา ได้เวลาปะทะกันกับพวกซอมบี้ก่อน มาเลย มาเลย โอเค เรียบร้อย เห็นแร่ก็ต้องขุดแร่ด้วยนะครับ อุ้ย เยอะเลย เยอะเลย โอ้ย creeper creeper ยังไงวะเนี่ย ผมยังชินกดคลิกเมาส์อยู่โอ้โห ต้องทำให้มันชินนะครับเนี่ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ได้ยินแค่เสียงนะเมื่อกี้ ตรงนี้มืดไป โอ้โห เกือบ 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 สะดุ้งเลยเมื่อกี้เนี่ย เอาละครับ ได้เวลาที่เราจะหาทางลงกันก่อน เพราะว่าลงตรงนี้ไม่ค่อยเหมาะ ต้องเปลี่ยนที่ลง มาลงทางนี้ โอเค ตรงนี้สามารถลงได้นะครับ แต่มีแร่เหล็กตรงนี้ด้วย เดี๋ยววางข้างๆไป แล้วก็นี่เลย มา ได้เวลาลงไปด้านล่าง แต่ตอนนี้ต้องเติมอาหารก่อน ต้องให้เลือดมันรีด้วย โอ้โห ผมจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ไปกันเลย ขอให้ปลอดภัย โอ้แล้วดูทางลงสิ อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรผมมีเทคนิค ต้องแบบนี้ ถือว่าใช้ได้ผลนะครับเนี่ยโอ้ยร่วงแปะเรียบร้อยอุ้ยเกือบร่วง เอาแล้วเอาแล้วต้องหาที่แอบก่อนเดี๋ยว monster มันมา โอเคน่าจะปลอดภัย ได้เวลาขุดเพชรแล้วครับ ขุดมาเลยขุดมาเลย ได้แล้วถ้ามี fortune 3จะแจ่มมากเลยนะครับเนี่ยจากได้3ก้อนจะกลายเป็น12อะไรประมาณนี้ บางครั้งมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ fortune เนี่ยมันเป็นแค่โชคลาภเฉย เอาละเมื่อกี้ผมเห็นมันมีเพชรนี่ไงอันนี้ความลึกที่ติดลบ3นะครับเจอเพชรเฉย โอเครวมๆแล้วได้5ตอนนี้ได้เพชร5นะครับแล้วก็ต้องหาเพิ่มไปเรื่อยๆ ต้องดูด้านล่างด้วยอันนี้เป็นทองโอเคทองเอาไว้ทำ Apple Enchant นะ เอาไว้ไปต่อกรกับ Wither นั่นเองตั้งแต่ที่ผมเล่นมา Wither ผมไม่เคยสู้เลยนะอย่างมากก็แค่ Warden Warden น่าจะโหดกว่า Wither อ่ะอันนั้นมันคือเรื่องของอนาคตมีเพชรอีกไหมมีเพชรอีกไหมอยากได้เพชรนั่นไงเจอเพชรอีกแล้วเฮ้ยผมว่าไม่ต้องไปขุดเหมืองเลยนะครับเนี่ยเจอเพชรรัวๆเลยอ่ะ ถือว่าหาง่ายนะครับเพชร ตอนนี้ได้เพชรมา7ก้อนโอเคถือว่าได้อยู่แล้วมีเหล็กอีกไหม นี่ผมต้องการเหล็กนะครับเนี่ยตอนนี้ได้เหล็กเท่าไหร่ตอนนี้ได้เหล็กแค่8ก้อนเองโหได้น้อยนิดเดียว ผมว่าส่วนมากจะได้เป็นการหาเพชรนะครับเนี่ย เดี๋ยวแปะทอดสักหน่อยตอนนี้มืดมากนี่ไงครับเจอเพชรอีกแล้วอีก1ก้อน1ก้อนใช่ไหม2ก้อนเลยนี่หว่า อย่างเอาเลยอ่ะโอเคตอนนี้เพชรได้9แล้วว่ะ รวยรวยเลยครับตอนนี้ แล้วก็อยากได้เหล็กนะไม่อยากได้ทองเลยเฮ้ยนี่ไงผมพลาดได้ไง โอ้โหพลาดได้ไงครับเนี่ย ถือว่าเป็นการหาแร่ที่สนุกมากเลยนะครับเนี่ย ปกติแล้วต้องไปขุดเหมืองหาอีก ความลึกก็ติดลบ50โอ้โห เป็นอะไรที่นานมากเลยนะกว่าจะหาเพชรได้ ถือว่าผมเริ่มต้นได้ดีเลยนะครับเนี่ยอันนี้คืออะไร เฮ้ย ผมเจอนี่เฉย amethyst ว้าว ยอดเยี่ยมเลยครับ เจอของดีเฉยเลยอ่ะนี่ไงด้านล่างรู้สึกว่าจะหมานะครับในคลิปนี้เนี่ยโชคดีนั่นเอง แปะทับไปสักหน่อยโอ้เสียงลูกซอมบี้เสียงลูกซอมบี้ตรงไหนครับเนี่ย มาเลยพร้อมปะทะเฮ้ยทำไมโดนครั้งเดียววะ ทำไมโดนครั้งเดียวร่วง นั่นน่ะดิ เอาโอ้ยโดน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  มา จะบวกก็มาเหอะ ต้องหาจังหวะกินอาหารด้วยโอเคกินอาหารได้กินอาหารได้ย่องเลยย่องเลยเอ้ยเกือบไม่รอดเกือบไม่รอด ยิงมายิงมาพร้อมบวกเรียบร้อย โดนโล่สะท้อนไปดิแล้วโลกซอมบี้อยู่ไหนวะเนี่ยหาตัวไม่เจอว่ะ ตรงนี้ผมว่าน่าจะมีเพชรเพิ่มนะนี่ไงเจอแล้วพูดปุ๊บเจอปั๊บเลย โอ้ นี่เป็นการตามหาเหล็กใช่ไหมไม่ใช่นี่เป็นการตามหาเพชร ได้12ใช่ไหมหวังว่าคงไม่ร่วงโอเคไม่ร่วงไม่ร่วงแม้แต่สักชิ้น นี่ถ้ามี fortune 3บอกเลยนะ ผมรวยไปแล้วเนี่ย อุ้ย อู้ มองไม่เห็น ติดน้ำนะเมื่อกี้เนี่ย โอเคเดี๋ยวต้องหาทางออกก่อน ตอนนี้ผมได้หมวกมาเป็น Fire Protection 2 ชุดเกราะกันไฟนั่นเอง เอามาทำอะไรเลยครับเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้ประโยชน์อะไรจากมันเลย โอเค มา เดี๋ยวหาแร่เพิ่ม มีอีกไหม น่าจะมีเพิ่มนะผมว่า ก็คงต้องหาอีกกันแหละ แล้วตรงนี้แสงไฟอะไรเนี่ย น่าจะเป็นเถาวัลย์เรืองแสง เฮ้ย เจออีกแล้ว โอเค สวยงามครับผม นี่ไง เจออีกแล้ว ยอดเยี่ยม รู้สึกว่าผมจะสนุกกับการหาแร่เลยนะครับเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ก็เจออีกแล้ว เป็นแร่เหล็กกันเอง บางทีขุดไปเจอถ้ำเหล็กนะ มันเป็นถ้ำเหล็กเลย ทุกที่มีแต่เหล็ก ความลึกน่าจะอยู่ที่ประมาณสักติดลบ30นะ ประมาณนี้แหละ ตอนนั้นคือเล่นอยู่ดีขุดไปเจอเฉย โคตรดีเลย ขุดทีนี่มีรวยเหล็กนะ เอาล่ะ ตรงนี้ผมน่าจะดูหมดแล้วแหละ เหลือแค่ฝั่งนู้นนะ โอ้ย แต่ก็ยังไม่หมดอยู่ดี ตรงนี้มันลึกมากเลย แล้วก็ดูใหญ่มาก โอเค ตรงนี้มีน้ำ ขี้เกียจขุด ผมไม่ค่อยชอบน้ำในถ้ำเท่าไหร่นะ อ่ะ และด้านล่างตรงนี้ก็ลงได้ โอเค เดี๋ยวลงไปดูสักหน่อย มีลาวา แต่ไม่ต้องลงก็ได้นะครับเนี่ย แต่ลงไหนก็ดี ไม่ค่อยปลอดเลยอะ ไม่ค่อยปลอดภัยนั่นเองโอ้ย เกือบไปแล้ว โอเค แปะท้อซะหน่อย จากตอนแรกเป้าหมายในการหาแร่เหล็กนะ ตอนนี้เป็นการหาเพชรเฉยเลย แล้วตรงนี้ไปต่อได้หรือเปล่าเนี่ย ต้องลองดู น่าจะไปต่อได้นะ โอ้ แร่เหล็ก หนึ่งก้อนก็ยังดีวะ ดีกว่าไม่เจอ เฮ้ย นี่แหละ แบบนี้มันจะมีเพชร drop เยอะนะ ผมรู้เลย เพราะว่าผมเคยเห็น มันจะ drop ตามทางแบบนี้ ตอนนี้มันก็ติดลบ22ไง มันอาจจะมี drop แหละ ต้องเข้าไปดูก่อน แล้วก็เช็คอาหารด้วย โอเค ยังพออยู่ได้นะครับ หรือบางทีมันอาจจะไม่มีเลยก็ได้ แต่ทางที่ดีก็ควรจะต้องเช็คก่อน เสียงซอมบี้มา น่าจะไม่มีอะไรนะ มา เตรียมดาบให้พร้อม แปะท้อซะหน่อย ทางตันใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ทางไม่ตันว่ะ ไปได้ต่อ ไปได้ต่อ อ้าว สรุปแล้วก็คือทางตัน โดนหลอกเฉยเลย ไม่มีใครหลอกผมหรอก ผมนี่แหละหลอกตัวเอง นึกว่าจะมีเพชรอยู่ด้านใน เอ้า แล้วทองเมื่อกี้ล่ะ ขุดออกมาก่อนเลย ถือว่าเยอะนะครับเนี่ย ได้หลายแร่ซะด้วย โอเค ตอนนี้ได้ทองมา 14 ก้อนก็ยังไม่เยอะนะครับ ได้แค่นิดเดียว แล้วมีเสียงซอมบี้ด้วยนะ redstone นี่ผมจะขุดไปดีไหมเนี่ย ไม่น่าจะต้องขุดไปนะ ยังไม่จำเป็นครับ ยังไม่จำเป็นตอนนี้ เสียง skeleton อยู่ตรงไหนวะ ได้ยินแค่เสียงนะ เอาได้ไง ใส่ชุดเกราะทองอยู่เนี่ย ด้านหลังเมื่อกี้ ตอนนี้ผมได้เหล็กน่าจะประมาณสัก20ก้อนแล้วนะ19ก้อน ต้องใช้คราฟชุดเกราะประมาณสัก24 24ประมาณนี้หรือเปล่าหรือ26นี่แหละ เฮ้ยอันนี้ลาพิษเอาไปสักหน่อยเผื่อบางครั้งอาจจะได้อัพชุดเกราะนะโดยที่ไม่ต้องไปใช้สมุด RPRPX บางทีเปิดมาเจอ Fortune 3 บอกเลยรวยแน่นอน อันนี้ แร่เหล็กกับแร่ทองโอเคเดี๋ยวขุดแร่เหล็กกันก่อน อันนี้ได้1ชิ้น แร่ทองขุดมาส่วนแร่ทองแดงจะไม่ขุดนะเพราะว่ายังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนอกจากการทำสายล่อฟ้า ปกติแล้วผมก็ไม่เคยโดนฟ้าผ่านะในเกมนี้เนี่ยถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะเจอม้าโครงกระดูกก็ได้ โอเคตรงนี้สามารถไปได้แต่ มันเป็นลาวาต้องอุดลาวาไว้ก่อนนะโอเคอุดลาวาไว้แบบนี้ แล้วก็ทำทางเดินโอ้ยติดตรงนี้เกือบไปแล้ว เกือบเดินแล้วก็พลาดมาตรงนี้นะติดลาวาเรียบร้อยเลยนะ โอเคนี่แร่เหล็กไม่รู้ว่าคนดูดูในถ้ำมืดไหม ผมก็ยังดูมืดเลยตอนนี้ต้องแปะท็อตเพิ่ม เวลาผมลงเหมืองผมไม่ค่อยชอบแปะท็อตนะมันดูเป็นไงดูเปลืองอ่ะ เฮ้ยรู้สึกว่าจะมาถูกที่นะครับเนี่ยเจอแร่เหล็กเยอะมากเลย ตอนนี้ได้เท่าไหร่24โอ้เสียง เอฟเฟกต์มาทีไรนี่ขนลุกทุกทีตอนนี้ใกล้รวยแร่เหล็กแล้วครับผมจะหาประมาณสัก1ชุดแล้วกันนะแร่เหล็ก และตอนนี้ผมก็ยังไม่มีแผนในการทำบ้านเลยนะบ้านยังไม่มีแผนเลยสงสัยต้องไปอาศัยหมู่บ้าน NPC หลังที่2นั่นแหละ คือไม่ใช่หมู่บ้าน NPC หลังที่2สิหมู่บ้าน NPC หมู่บ้านที่2ที่ผมไปเมื่อคลิปที่แล้วก็เป็นหมู่บ้าน NPC หมู่บ้านที่1นะ หมู่บ้าน NPC หมู่บ้านที่2ผมยังไม่ได้ไปดูเลยอะ ว่ามีอะไรบ้างโอเคตรงนี้มีแต่แร่เหล็กเลยแล้วก็ลาพิส ผมว่ามันไม่น่าจะมีเพชรนะครับในนี้เนี่ยมันต้องเป็นพื้นที่โล่งๆอ่ะ อาจจะเป็นไปได้นะ มาเดี๋ยวตอนนี้ต้องขุดเอาแร่เหล็กมาก่อน ด้านบนก็มีนะครับด้านบนก็ขี้เกียจต่อขึ้นอีก ไม่เป็นไร ต้องขยันสักหน่อย เหมือนจะเห็นแค่นี้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่หรือมีเพิ่มเติม โอเคน่าจะมีแค่นี้ ตอนนี้บล็อกมี5โอเคบล็อก deepslate ไม่ได้ใช้งั้นก็ใช้วางต่อนี่เลย โอเค อยากเจอถ้ำเหล็กอ่ะโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยน้ำไหล อย่างนี้ต้องใช้นี่เลยถังน้ำโอเคตักมาแล้วก็ด้านบนด้านบนนี้น้ำจะรั่วนะ โอเคน้ำไม่รั่วถือว่าโชคดีไป แล้วแร่เหล็กมันไหลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเค น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวต้องหาทางออกก่อนเลยทางออกอยู่ตรงไหนครับเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ผมพลาดได้ไง ขุดตรงนี้เสร็จก็ต้องหาทางออกเพราะว่าผมน่าจะจำได้ทางออกเนี่ย ทางออกคงจำไม่ยาก ตอนนี้ได้เหล็กมาทั้งหมด 52 ก้อนเว้ยได้เยอะเลยนะครับเนี่ย ตอนแรกก็นึกว่าจะได้ 30 กว่า ได้ 50 เฉยเลย มีตรงไหนที่ผมพลาดไปหรือเปล่าครับเนี่ย น่าจะไม่มีนะ ตรงนี้ อ๋อนี่ไง ผมพลาดตรงนี้เอง อ่ะแปะทอสซะหน่อย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการหาแร่เหล็กเดี๋ยวต้องขึ้นไปเผาก่อน เผาเหล็ก แล้วก็ทำชุดเกราะกัน แล้วก็ต้องไปหาทรัพยากรอะไรเพิ่มเติม หรือไม่บางทีผมอาจจะไปสำรวจหมู่บ้าน NPC หมู่บ้านที่ 2 ก็ได้ อ่ะ ตามนั้นแหละครับ มาแล้ว ซอมบี้ตัวตึง แชะ อุ๊ย อุ๊ย ตีเข้าลาวาเลย เรียบร้อย ไปซะ ถ้าได้เหล็กเยอะแล้วก็ต้องหา diamond ด้วย diamond ตรงนี้ ไม่ค่อยน่ามาเลยอ่ะ มันดูแบบทางซิกแซกเกิน ขุดเอาแค่เหล็กตรงนี้พอนะ เราอย่าโลภดีกว่า โอเค ประมาณนี้ ได้ 61 ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะทางออกอยู่ทางนี้ โอเค เดี๋ยวจำทางออกไม่ได้แล้วหลงทาง ฝั่งนี้อาจจะมีเพชร เดี๋ยวต้องมาดูก่อน ต้องเช็คทุกสถานที่ โอ้โห ถ้ามี shader จะมองง่ายกว่านี้นะ แต่นี้ไม่มี shader เล่นตัวเกม original นี่แหละ สนุกดีเฮ้ย นี่ไงเพชร โอ้อยู่ตรงนี้นี่เอง นึกว่าจะพลาดซะแล้ว ได้เพชรเพิ่มเติมอีกเฉยเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ความลึกติดลบ 20 นะ ยังไม่ลึกมาก ถ้าติดลบประมาณสัก 58 ประมาณนี้ เป็นพิกัดที่หาเพชรเลยนะครับ แต่นี่คือไม่ต้องแล้ว หรือบางทีอาจจะต้องลงไปขุดเหมืองก็ได้นะ แค่ตอนนี้มาหาที่ทำอุปกรณ์เฉยๆอุ้ยเยอะเลย เพชรพวกนี้ผมจะไปทำเป็น pickaxe กันเอง เอาไว้ไปต่อยอด นี่ก็จะเป็น step การเล่นของผมนะ หาเพชรไปต่อยอดหาเพชรอีก งงไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นี่ไม่ใช่ทางออก นี่มันคือตรงไหนสักที่ ไหนๆก็มาแล้วขอแวะซะหน่อย ต้องแวะขึ้นไปดูด้านบน เจอ เอ้ย เกือบตกใจ นึกว่าเป็นทางที่มันเป็น slope ลงอะ แล้วนี่คือใครครับ โอเค ทางนี้ไม่ติดลบแล้ว น่าจะไม่เจอเพชรนะ ต้องลงไปทางเดิม โอ้ ตกใจหมด เอื้อ โอเค ไปดีกว่า ไม่ยุ่ง อุ้ย ซอมบี้ด้านหน้า ซอมบี้ด้านหน้า ตัวเดียวไม่เป็นไรหรอก สู้ได้เสมอ มาเลย มาเลย นี่เรียบร้อย ล่วงไปซะ อันนี้ขึ้นได้ไหม น่าจะขึ้นได้นะ ไม่ตาม skeleton ไม่ตาม ดีแล้วที่มันไม่ตาม โอเค ตอนนี้ได้มา1ชุดกับอีก11ชิ้น แล้วก็ไอ้ที่เผาแล้วได้เท่าไหร่เนี่ย 15 เดี๋ยวต้องขึ้นทางนี้นะครับ ขึ้นตามน้ำตรงนี้ไปเลย ไม่รู้จะได้ไหม น่าจะได้นะ โอเค ได้สบายสบายเลย แล้วทางที่ผมลงเมื่อกี้ล่ะ เอาหน้าตรงนี้แหละ เฮ้ย ได้ยินเสียงซอมบี้นะครับ แจ๊โอเค เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อุ้ยเกือบ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ววางผิดเมื่อกี้ ไปวางปิดน้ำเฉยเดี๋ยวผมว่าต้องรีบไปดีกว่านะจุดนี้เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ดูเลยว่าด้านบนเป็นอะไร แล้วก็อีกอย่างผมเห็น Enderman นะเหมือนมันจะ warp เลยเมื่อกี้ ผมก็ไม่ได้มองหน้ามันแต่มัน warp เลยอะ แต่ก็ระแวงอยู่ตอนนี้เนี่ย ระแวงมาก โอเคตอนนี้ใกล้มืดพอดีแล้วทางขึ้นทางขึ้นเอาทางขึ้นอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โหทางขึ้นไม่มี โอเคไม่เป็นไรขุดขึ้นก็ได้แค่นี้เองเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอเคลียร์ของก่อนเลยอันนี้เก็บไปเผื่อจะได้ใช้ อันนี้ด้วยโอเคนี่เก็บเก็บเก็บ ทุกอย่างเก็บไปให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยเรียงทีหลังแล้วก็เตรียมเนื้อมาเนื้อที่เผาสุกนะ โอเคแร่เหล็กถ่านอย่างดีนะที่ผมขุดถ่านมาเนี่ยจะได้เผาแร่เหล็ก โอเคประมาณนี้แล้วก็เริ่มทำการเผากันเลย สงสัยต้องคราฟไอ้นี่เพิ่มว่ะเตาเผาเพิ่ม โอเคประมาณสัก8เอ้ยเดี๋ยวมีอยู่นี่ในกล่อง โอเคนี่ไงมีตั้งเยอะเลยไม่ต้องไปขุดเพิ่ม โอเคแล้วก็วางตรงนี้ ต้องช่วยกันเผานะครับเนี่ยให้มันเสร็จไวๆอันนี้น่าเยอะกว่านะ อันนี้เผาไป30ส่วนนี้เผาไป43โอเค ไล่เลี่ยกันเลย อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วระหว่างที่ผมรอให้แร่เหล็กมันเผาเสร็จผมก็ต้องไปหาฟาร์มของแถวบริเวณนี้ก่อน ชัวร์โอเคตอนนี้โตหรือยังโอเคโต2ต้น อันนี้ก็คือฟาร์มยังเล็กอยู่นะครับมันไม่ใช่ฟาร์มด้วยซ้ำเลยถ้าจะเล็กขนาดนี้นะ โอเคเดี๋ยวไปล่าเนื้อกันดีกว่า ฝั่งนี้น่าจะมีวัวไว้กระต่ายก็ได้ตอนนี้ต้องการเนื้ออันนี้ pickaxe ทิ้งไปเลย ทำไมผมรู้สึกว่า pickaxe มันพังไวมากเลยนะ พังไวมากไว้ด้านหน้ามีวัว ถ้าผมเจอพ่อค้าเร่ร่อนผมจะตีเอาเชือกเลยเนี่ยแล้วก็มาผูกวัวไว้ค่อยทำฟาร์มตีไม่โดนเลยตีไม่โดนเลยอุ้ยหลบแบบดิจิตอลโอ้โห ไม่ได้อะไรนอกจากหนังเอ๊ะมันคาบอะไรได้หรือเปล่าวะ ผมแค่สงสัยอ๋อโอเค นี่ไงไม่รู้ว่ามันสามารถทำได้นานแล้วหรือยังนะครับ เอามารวมกัน4ชิ้นจะได้หนังแผ่นใหญ่มา หรือว่าเพิ่งทำได้ปะ ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ ซดเนื้อไป1ก้อน แล้วก็มาฟาร์มวัวกันต่อ วัวอยู่ไหนวัวเอ้ายังเห็นอยู่เลยเมื่อกี้เนี่ยหายไปไหนแล้ว ไอ้มานี่ไวจัดแล้วได้ยินเสียงเหมือนอะไรอยู่ใต้ถ้ำตรงนี้นะ น่าจะเป็นถ้ำเดียวกันที่ผมขุดแร่เหล็กตอนแรกนะผมว่าใช่แน่ๆโอเคใช่เลยตรงนี้นี่แหละ มีแร่ทองแดง ไม่เราไม่สนใจ ตอนนี้ผมจะได้อัปเกรดตัวเองสักทีนะเป็นชุดเกราะเหล็กหนังวัวผมก็ไม่ได้น่าเสียดายนะ เอาไว้มาทำที่เปลี่ยนอาชีพเฮ้ยผมอยากลองเปลี่ยนอาชีพให้กับ NPC อ่ะแต่ตอนนี้หนังวัวไม่ค่อยมี น่ายังทำไม่ได้นะครับตอนนี้ต้องรอชูโอเคมันโตด้วยยังไม่ได้ยังไม่ได้ ถ้ามีฟาร์มนอกรอบนะครับเปิดเกม AFK ไว้โอเคแต่เก็บหนังไปก่อน หนังก็ต้องใช้ ตอนนี้แร่เหล็กเผาไปถึงไหน อันนี้ 13 29 แล้ว โอเค 44 เอาละครับ ได้เวลาอันสำคัญ นั่นก็คือการ craft ชุดเกราะนั่นเอง เราจะเริ่มจากการ craft ชุดเกราะ อย่า craft ผิดแล้วกัน กางเกง แล้วก็รองเท้า หมวก เฮ้ย ไม่ใช่ โอเค เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ได้ชุดเกราะมาครบแล้ว โอ้ แต่ผมยังไง ไม่อยากใส่หมวกเลยอะหมวกมันจะหายเอง นี่ไง หมวกสตีฟหายแล้ว เดี๋ยวต้องถอดหมวกก่อน นี่ไง เฮ้ย ทำไมสตีฟหลับตานานจังเลยเนี่ย หลับตาโคตรนาน เอาล่ะ ตอนนี้ของก็พร้อมเป็นเรียบร้อย พร้อมทุกอย่างเลยอะพร้อมบวกกันตอนนี้ ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ที่เราจะย้ายจากที่นี่ไปที่อื่น มา ได้เวลาเก็บของแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องคาบขวานด้วย ขวานไม่ต้องคาบก็ได้นะ อันนี้ขุดมาเลย ผมไม่น่าไปทิ้ง pickaxe เลยเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้เราต้องย้ายเข้าหมู่บ้านก่อนนะครับ ย้ายเข้าหมู่บ้าน NPC หมู่บ้านแรกก่อน เตียงนอน เตียงนอน โอเค เดี๋ยวผมจะไปหมู่บ้าน NPC หมู่บ้านแรกนะ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่อยากไปหมู่บ้านที่2 ก็คือยังไม่อยากไปก่อกวนนั่นแหละ เอาล่ะ ตอนนี้ต้องเอาของที่จำเป็นมาก่อน อันนี้ไม้ โอเค ไม้โอ๊ก แล้วก็ อันนี้ที่จำเป็น เอาแร่เหล็กมาก่อน พวกแร่นะ แร่ทุกชนิด ถังน้ำ ขวาน แน่ขวานก็มี เนื้อ แล้วก็ gunpowder มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ธนู power ไม่เอา กระดูกเอามา เอาไว้ทำเป็นปุ๋ย แล้วมีอันไหนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้สามารถหาได้เรื่อยๆนะ อันนี้ potato สามารถหาได้จากหมู่บ้าน NPC โอเค ยังไม่จำเป็นนะครับเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ของพวกนี้ก็ทิ้งไว้ที่นี่เลย หรือไม่ก็ทำการขุดทิ้งไปเลยนะ ได้เวลาเดินทางไปหาที่อยู่ใหม่ ตรงนี้เราก็ต้องอำลาไป ออกเดินทางครับ ออกเดินทาง วันนี้เป็นวันที่8แล้วนะครับ แต่เพราะว่าผมปิดวันดีกว่านะ มันดูแบบเกะกะเกินไป อ่ะ ปิดไป อันนี้ก็ปิด ให้หน้าจอมันดูโล่งๆนะ แบบนี้ดีกว่า พิกัดไม่ต้องเปิดก็ได้ ดูทรงแล้วไม่น่าจะหลงทาง เฮ้ย ด้านหน้าเป็นซอมบี้วิลเลจเจอร์3ตัว ว้าว เป็นเหตุการณ์ที่แปลกเลยนะครับเนี่ย ซอมบี้วิลเลจเจอร์3ตัวเลยอุ้ย อันนี้น่าจะเป็นอาชีพ ผมจำได้เลย มันจะเป็นอาชีพที่ทำเกี่ยวกับเตาเผา ส่วนอันนี้อาชีพ อะไรสักอย่างตีเหล็กหรือเปล่าเนี่ย น่าใช่นะ ได้ potato มาด้วย เฮ้ย ในที่สุดผมก็เจอพ่อค้าเร่ร่อนสักที มีอะไรขายไหม ขอดูหน่อย โอ้ก็คงจะเป็นขยะเหมือนเดิมดอกไม้สลามต้นอ้อย อุ้ย ผมลืมหนึ่งอย่างว่ะ ผมลืมเอา sugar cane มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มทีหลังก็ได้ ต้องตีเอาเชือกก่อนนะ โอเค โอ้ มี trident drop ไหม ไม่มี trident drop เลย เพราะว่า Minecraft Bedrock นี่อัตราในการ drop trident นี่จะเยอะกว่า Java นะ Java นี่แทบจะไม่มีในการ drop เลย เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน เอาชิบหายแล้วหมู่บ้านอยู่ตรงไหนครับเนี่ย โอเค อยู่ตรงนี้นึกว่าหมู่บ้านหาย ตกใจหมด หมู่บ้านอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวต้องหาบ้านสักหลังนะที่มันดูใหญ่ๆหน่อย ตอนนี้ต้องอาศัยหมู่บ้าน NPC อยู่ไปก่อน เดี๋ยวผมว่าต้องมีสักคลิปแน่นอนที่ผมจะไปถล่มลังโจรเนี่ย ถ้าผมไปถล่มลังโจรผมบอกเลยผมแย่แน่นอน เฮ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรนี่ ถ้าผมติดสถานะผมก็แค่ดื่มนมวัวแค่นั้น step ที่ผมเคยใช้ก็คือใช้ไม่ได้นะ ให้ลูกน้องจัดการหัวหน้าไปเองแล้วมันจะไม่ติดเอฟเฟกต์เนี่ย แต่ตอนนี้คือใช้ไม่ได้แล้ว ต่อให้ใครจะเป็นคนที่จัดการหัวหน้าโจรก็ติดเอฟเฟกต์อยู่ดี อันนี้คือต้องใช้วิธีการดื่มนมวัวให้เอฟเฟกต์มันหาย โอเคครับผมขอยืมหมู่บ้านตรงนี้หน่อยแล้วกันนะ ยืมบ้านตรงนี้แหละ แต่เพราะว่ามันเล็กเกินไป ต้องเปลี่ยนมาเป็นบ้านหลังนี้โอเค โอ้ แต่ก็ดูเล็กเกินไปอีก ยัง บ้านหลังนี้ล่ะ บ้านหลังนี้ก็ดูเล็กเกินไป โอเค งั้นผมเลือกเป็นบ้านหลังนี้แล้วกันนะ เอาเตียงนอนมาคืนครับ นี่เลย เอาเตียงนอนมาคืน วางไว้ตรงเดิม แล้วก็เก็บของที่ไม่ได้ใช้ไปก่อน อันนี้เอามา ประมาณนี้ ของเต็ม ดอกไม้ทิ้ง โปเตโต้ทิ้ง ของพวกนี้หาได้เรื่อยๆ แล้วก็เนื้อซอมบี้ด้วย อ่ะทิ้งไป ประมาณนี้ เฮ้ย แล้วตรงนี้เขาเลี้ยงอะไรกันล่ะเนี่ย เป็นฟาร์มอะไร ฟาร์มม้า แทนที่จะเลี้ยงหมูเลี้ยงวัว แต่อันนี้มาเลี้ยงม้าเฉยเลย ไม่ได้ประโยชน์อะไร ถ้ามีอานม้านี่ขี่เลยนะครับเนี่ย แต่อันนี้ไม่มีอานม้านั่นเอง โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในคลิปนี้ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม